สวัสดีครับ ผมวินต้นTikTok นะครับ วันนี้ผมกำลังจะขับรถนะครับมอเตอร์ไซค์นะ ออกไปหาคุณยาย ออกไปหาคุณแม่นะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ สวัสดีครับ โอ้โหเกาะกำแพงเลย <laughs> เกาะกำแพงเลยเหรอ <laughs> ติดตามพี่เหรอ เดี๋ยวได้ไปหาน้องๆก่อน <laughs> ทักทายน้องๆที่โรงเรียน ขามคล้องกันที่ขามได้ปะเนี่ย ตัวอะไรงูหรือเปล่าเนี่ย ฮึบ ทักทายหน่อยทักทายหน่อย บอกเมื่อไหร่แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียนอยู่ป.ไหนกันแล้ว
ป.3
เรียนอยู่ป.3
ป.4 ค่ะป.4 ป.3 ครับป.3
ไหนใครเรียนอยู่ป.3 ยกมือขึ้นป.4 โอ้โหป.4 คนนี้ตัวโตกว่าเพื่อนเลย <laughs> ชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวหน่อย เริ่มจากคนนี้ก่อน
ไอรีน
อาริน แล้วก็
เฟรมครับ
เนม
นี่ อ้วนครับลูกครับ
ไม่ชื่ออะไร
กาฟิวครับ
กาฟิล คนนี้อยู่ใกล้บ้านพี่นี่ใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะมีกีตาร์ตัวหนึ่งที่จะให้พวกเรา เป็นกีตาร์ที่พี่ซื้อมารีวิวแล้วก็จะ เอามาให้เป็นเล่นเป็นด้วยกันทั้งหมดเลย มีใครอยากเล่นกีตาร์เป็นบ้าง อยากเล่นกีตาร์เป็น เล่นเป็นแล้วเหรอเดี๋ยวเล่นให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมเอาไหมเล่นตัวนี้
เล่นเป็น
กีตาร์ตัวนี้ก็มีนะครับไอ้ตัวนั้น นะครับ แต่ว่า มีกีตาร์อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเล็กนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องๆเขา คิดไว้ตั้งนานแล้วล่ะเพราะว่าตอนที่ผมยังเด็กๆผมอยากเล่นกีตาร์มากแต่ไม่มีเงินซื้อนะครับนะต้องไปนั่งเฝ้านั่งดูคนที่เขามีกีตาร์นั่งดูเขาเล่นแล้วพยายามจำเอาแล้วก็ เขาวางกีตาร์ผมถึงจะสามารถเล่นได้ก็เลยนึกถึงผมตอนเด็กๆนะครับ นะเห็นน้องๆเห็นน้องคนนี้เนี่ยมานั่งดูนั่งเฝ้าพี่เล่นกีตาร์ใช่ไหม แล้วอยากได้ใช่ไหม
กาฟิว
อยากได้เนาะ แต่ว่า ก่อนที่จะได้กีตาร์จะต้องมีการ
ผู้นั้นมาแล้ว
เล่นกิจกรรมทายคำถามกันก่อน ต้องตอบให้ถูกถึงจะได้กีตาร์หนึ่งตัวต้องใช้ความสามารถนิดนึงช่วยกันตอบโอเคเดี๋ยวพี่บีเป็นคนตั้งคำถาม
เป็นฉันเล่นเป็นเล่นเป็น
เดี๋ยวก็เล่นเป็นเดี๋ยวก็เล่นเป็น
ครับ ขอเล่นเป็นขอเล่นเป็นขอกีตาร์แล้วเป็น
อ่า
แค่ขอกีตาร์แล้วแต่กูเล่นเป็นโนเป็นแต่ว่าฉันฝึกเล่นกีตาร์อยู่เอาช่วยขี่
<laughs> นะ
เล่นเป็นอาเคยสอนมา
คุณครูอยู่ไหนนี่
นู่นครับอยู่นั่นครับอยู่นู่นครับ
ไหนคุณครูอยู่ไหน อ๋ออยู่นู่นเหรอ สวัสดีคุณครูไหนเนี่ยคุณครูชื่ออะไร
ครูจรัญครับ
ฮะ
ครูจรัญครับ
คุณครูจรัญอ๋อคุณครูจรัญ โอเค เดี๋ยวพี่จะไปติดต่อคุณครูแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมอบกีตาร์ให้น้องๆโอเค
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจครับทำท่ายังไง
ครูเดินมาแล้วครับเย้
เย้ เออ
พี่วินต้น
<laughs>
หนูเคยเห็นพี่วินต้นตั้งนานแล้ว
เหรอติดตามพี่อยู่ใช่ไหมขอบคุณมาก โอเค
แต่ผมไม่มีโทรศัพท์
<laughs> มากันเต็มเลยนะครับ
คุณดัง คุณดัง คุณดัง
<laughs>
คุณดัง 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 คุณดัง
อันนี้เขาเรียกโรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนบ้านน้ำตาล ครับ
โรงเรียนเอาอีกครั้งหนึ่งดังๆ
โรงเรียนบ้านน้ำตาล
<laughs> โอเค พี่ก็เคยเรียนโรงเรียนนี้ตั้งแต่อนุบาล1จนถึงปม.3 เลย โอเค งั้นพี่ไปแล้วบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับทุกคน ไปละ
คนดัง
โอ้โห บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณมากที่ให้ กำลังใจและก็กดติดตามผมนะครับขอบคุณมากนะครับผมวินต้นTikTok สำหรับที่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ